สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านสมาชิกพระเครื่องเรื่องง่ายๆวันนี้ รายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆจะโดยสมชายน้อยสาครประจำวันพฤหัสบดีที่ 12 ธันวาคม 2562 นะครับ วันนี้ผมตั้งข้อไว้ว่าคำตัดสินพระแท้ ถูกต้องและยุติธรรมดีไหมนะครับชอบใจก็แชร์ไปเพราะว่ามันเป็นความรู้ไงผมบอกแล้วว่าผมมีแต่ความรู้ ไม่มีความเชื่อเจือปนอะไรที่มันเป็นเรื่องจริงก็จะพูด อะไรที่ไม่รู้ก็จะบอกว่าไม่รู้ นะครับหรืออาจจะจำผิดเพื่อนๆก็ทักมา บางทีมันเยอะจัด แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวเรื่องอื่นๆนะ เราก็ไม่ต้องไปให้ความสำคัญอะไรมากก็ได้นะอะไรที่มันเป็นแค่รับรู้ไว้ก็พอผมก็จะบอกว่าอันนี้รับรู้ไว้ก็พอ อย่างเช่นเรื่องเนื้อเรื่องพิมพ์รับรู้ไว้ก็พอว่าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ แต่ว่าเรื่องอะไรที่มันเป็นความรู้ที่เราจะนำไปเป็นนำพิสูจน์แท้เท็จเนี่ยอันเนี้ยผมจะบอกว่าอันเนี้ยต้องเรียนรู้ต้องจำนะ บางคนก็มาถามเรื่องเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยส่วนผสมนี้คืออะไร ครับลักษณะมันไม่ต้องรู้ก็ได้นะ ดูภาพรวมก่อนนะ รักสำคัญไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่สำคัญ เหมือนกับว่าที่เราบอกดูแท้ให้เป็นก่อน พอแท้ให้เป็นก่อนปุ๊บเราจะเข้าใจเลยว่าพระแท้เป็นอย่างนี้เนื้อจะเป็นยังไงก็ช่างพิมพ์มันจะเป็นยังไง ก็ช่างนะ แต่พระแท้เขาเป็นแบบนี้ ดูแท้ให้เป็นก่อน นะ ทีนี้คำตัดสินที่ผ่านมา เราคิดว่ามันมีความถูกต้องมีความยุติธรรมไหมเมื่อวานนี้ผม มีโอกาสได้มองเห็น มีการสนทนากันของเซียนอยู่สองท่าน เรื่องการขออะไรนะเขาเรียกว่า ลายเส้น ลายเส้นคืออะไรก็คือความสามารถพิเศษ เฉพาะบุคคลความรู้ความชำนาญเฉพาะคนเช่นอย่างแพทย์อย่างทนายความ อะไรเหล่านี้เขาจะมีใบ ลายเส้นของเขานักการบัญชีผู้ตรวจสอบบัญชี อะไรอย่างเงี้ยที่เขามีความชำนาญเฉพาะทางทีนี้ว่าเขาก็จะบอกว่า อยากให้ทางสมาคมมีการตรวจสอบลายเส้นตรวจสอบความรู้อ่ะ เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยมันมีการแบบว่า เอานำพาคนไม่รู้เข้าไป ในกลุ่มก้อนในสมาคม แล้วก็เพื่อจะปกครองง่ายไงคนที่นำพาไปก็ เอาไปเป็นพวกตัวเองแล้วก็ อาศัยที่ผมบอกพยักหน้าพยักหน้ากันถูกต้องตามนั้น ก็ว่ากันไปดังนั้นนะทุกคนก็ไม่มีลายเส้นเห็นไหมความเป็น วิชาชีพมันไม่มีไงมันไม่มีความเป็นมืออาชีพ เอาพวกตัวเองเข้าไปเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดเสียงส่วนใหญ่ คงเหมือนการเมืองนะ อยู่พรรคไหนพรรคไหนก็ว่ากันไปแบ่งกันไป ทีนี้ปัญหาอยู่ว่า และคำตอบที่มันออกมาเนี่ย มันถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมมันมีปัญหา ผู้เปิดรายการผู้เปิดประเด็นเขายังบอกเลยว่าถ้ามีการสอบลายเส้นจริงๆเนี่ย กรรมการในสมาคมกว่า 70% มาสอบตก อันนี้คือปัญหาเห็นไหมครับเรา มองเห็นปัญหาหรือเปล่า เขาใช้คนที่ไม่มีความสามารถมาตัดสิน ใช้คนที่ไม่รู้เรื่องมานั่งอย่างที่ผมเคยเล่าอธิบายมาตลอด หรือเปล่านะ อันนี้คนวงในเขาพูดกันมาอย่างนี้ลองหา YouTube ดูเมื่อกี้ผมพยายามหาอยู่ผมเมื่อวานนี้ผมดูแต่วันนี้ผมหาไม่เจอแล้ว มีคู่สนทนาเป็นอยู่สองท่าน ระดับเซียนใหญ่ด้วยกันนี่แหละ ที่เขาว่าคนที่มันไม่รู้เข้ามาแล้วมันทำให้ราคาพระตก หลวงพ่อแพรอะไรนะจากองค์ละพันหรือองค์ละร้อย นะ อะไรแล้วนะผมยังฟังไม่จบก็จะฟังต่อก็ไม่ได้ฟังแล้ว แต่ว่าคำว่าลายเส้นน่ะมันก็ถูกต้องแล้ว มีเพื่อนผมเหมือนกันบอกว่าเวลาเราไม่สบาย เราก็ต้องไปหาหมอ ใช่ไหมเพราะอะไรเขามีความรู้ความสามารถด้านรักษาอะไรอย่างเงี้ยเขามีลายเส้นเขามีใบประกอบวิชาชีพ ใบประกอบโรคศิลป์อะไรพวกเนี้ยเราก็เลยไว้ใจเชื่อใจเขาได้ แล้วพระเครื่องเนี่ย กรรมการพระเครื่องมีใบประกอบโรคศิลป์ไหม มีใบประกอบวิชาชีพไหมไม่มี นะ ไม่มีก็อาศัยเรียนรู้กันไปเชื่อกันมาเชื่อตามกันไปตามทางกันไปตามก้นกันไปผิดมันก็ผิด ใช่ไหมพอผิดปุ๊บแล้วเราจะไปโทษใครอ่ะ ถ้าเสียงมันไม่เท่ากันอย่างที่มันเคยเกิดกรณีที่ผมก็เคยเขียนบทความเอาไว้ กรรมการ10คนตัดสินไม่เหมือนกัน6คนแท้3คนบอกว่าปลอม3คนบอกว่าปลอมอีกคนหนึ่งงดออกเสียง อย่างเงี้ยลายเส้นมันอยู่ตรงไหนอ่ะความรู้ความชำนาญมันอยู่ตรงไหน ไอ้คนไม่ตอบว่าแท้หรือเท็จไอ้นั่นไม่มีความรู้เลยตัดทิ้งไปเลยคราวหน้าไม่ต้องเอามาใช้หรอก เพราะว่าคุณไม่มีความมั่นใจไม่มีความแน่ใจที่จะฟันธงใช่ไหม ไอ้3คนเสียงข้างน้อยก็บอกว่าไอ้พวกนั้นมันพวกมากลากไป พระจริงๆพระองค์นั้นมันปลอม แต่เนื่องจากว่าไอ้6คนมันบอกว่าแท้ มันก็ลากกันไปจนแท้จนได้ ทีนี้เราอยู่ฝ่ายไหนถ้าเราอยู่ฝ่าย3คน เราก็เชื่อว่าอาจารย์เราถูกอาจารย์เราแม่งโคตรเก่งนะ แล้วอาจารย์คุณใช้อะไรอ่ะดูเนื้อดูพิมพ์ดูความเก่าก็เหมือนกันอาจารย์ฝ่ายคุณใช้อะไรดูเนื้อดูพิมพ์ความเก่าแล้วมันไม่เหมือนกันนะคำตอบ นะพระองค์เดียวกันตอบไม่เหมือนกัน ประมาณนี้ นี่แหละคือปัญหาที่เรามองไม่เห็นนะความรู้ที่ไม่เหมือนกันนี่แหละทีนี้ถ้าจะมีการสอบเอาลายเส้น เอาความรู้ความชำนาญการ เราเอาองค์กรมาตั้ง เราเอาองค์กรคนที่ออกข้อสอบเขาใช้อะไร เอา คนที่จะออกข้อสอบมาตั้งก่อนนะ เขาใช้อะไรเป็นข้อสอบ ดูเนื้อดูพิมพ์ดูความเก่าเหมือนเดิม ใช่ไหม แล้วมัน สอบไปยังไงมันก็อีหลอบเดิมมันก็เหมือนเดิม เพราะมันไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงมันไม่ได้เป็นความจริงมันอาศัยความเชื่อและความเชื่อแต่ละคนมันไม่เหมือนกันและจะรู้ได้ไงใครได้ใครตกนะ มันก็มีปัญหาตั้งแต่ตรงนี้แหละ ปัญหาตรงที่ไม่มีใครตรวจสอบความรู้ของกันและกันได้ไม่รู้จะใช้อะไรตรวจสอบกันและกัน นะ มันก็เลยคำตอบก็ออกนี้แหละแท้มั่งเท็จมั่งวันนี้แท้พรุ่งนี้เท็จ สลับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป นี่แหละคือปัญหา แล้วก็อ้างว่ามีมาตรฐานมีมาตรฐานตอนนั้นยังมีคำว่ามาตรฐานมาตรฐานสากลสากลรับรองนะคำตอบพระองค์เดียวกันมันยังออก631ตอนนี้มันไม่มีมาตรฐานแล้วไงมันเละ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราบอกว่าจะมีการสอบเพื่อเอาความรู้เราก็ต้องไปดูเขาใช้ข้อสอบอะไร ข้อสอบถ้ามันวางอยู่บนความเชื่อ ของคนที่ออกข้อสอบมันก็ได้คำตอบว่าเชื่อลายเส้นที่ได้มามันก็อยู่บนความเชื่อ ของคนที่ออกข้อสอบนั่น ถูกไหม เขายังเสนอไปว่า 70% นะสอบตก ถ้าถามผมนะตกทั้ง 100% นั่นแหละ ทั้งหมดเลยทั้งคนออกข้อสอบก็ตก ทุกวันนี้ก็ตกหมดเลยเพราะว่ามันไม่ได้อยู่บนความจริงอะไรคุณเล่นพระมันไม่อยู่บนความจริง ความรู้มันไม่มีความรู้ที่ถูกต้องที่แท้ข้อเท็จจริงมันไม่มีไง อันนี้ผมพูดถึงพระเก่าพระโบราณนะ มันไม่มีไง ไล่สมเด็จลงไปเลยนะ มันไม่มี หลวงปู่ทวด97เงี้ยไล่ลงไปเลยมันไม่มี มีกับไม่ถูกต้อง เป็นความรู้ที่รู้แต่ไม่ถูกต้อง เมื่อไม่ถูกต้องแล้วเนี่ยคุณจะไปออกข้อสอบให้มันถูกต้องได้ยังไง นะย้อนกลับไปที่ คำตัดสินพระแท้เท็จ ในเมื่อความรู้มันไม่ถูกต้องมันวางอยู่บนความเชื่อมันไม่มีความจริงอะไรเจือปน นิดหน่อยมีอยู่แค่ 30% ข้อเท็จจริงมันหายไป 70% นั้นจะไปตัดสินพระชาวบ้านเขาแท้ได้ยังไงจะไปออกข้อสอบได้ยังไง อันนี้ผมคอมเมนต์ตรงๆเลยนะผมไม่ได้มีเจตนาที่จะอะไรเลยแต่ว่าคอมเมนต์ที่ความรู้ของพวกคุณจริงๆอ่ะที่เป็นผู้ตัดสินนะ มันไม่มีมันไม่ได้วางอยู่บนความจริงเลยอยู่บนนิทานนิยายความเชื่อ นะ ดูเนื้อดูพิมพ์ดูความเก่าแล้ว มันแท้ยังไง แล้วเราประสบปัญหาแบบนี้มาตลอดนะ บางองค์ก็ตัดสิน2 รอบ3 รอบก็มี นะของเซียนใหญ่นี่แหละลองไปหาบทความเก่าๆไปหาประวัติเก่าๆอ่านดู ลงไทยรัฐด้วยนะ ตัดสินสองที เนื้อใหม่เกินไปต้องให้อีกฝ่ายหนึ่งมาตัดสิน ต้องเอาจากฝั่งธนมั้ง หรือท่าพระจันทร์มาตัดสิน อีกรอบนึง ไม่ชัวร์ แล้วก็ใช้คนอยู่ดี เอาคนเข้ามาตัดสิน คนนั้นก็ใช้ความเชื่อเหมือนกันก็ไม่ได้ใช้ข้อเท็จจริงอะไรไม่มีเครื่องมือไม่มีหลักฐานอะไรที่เราจะตรวจสอบว่าพระมันแท้หรือมันปลอม แต่อาศัยคนข้างคนที่ เขาเคยเป็นเซียนอ่ะเขาเรียกว่าเขาเคยค้าขายมาก่อนแล้วก็คิดว่าเขามีความรู้ที่ถูกต้อง นะมาตัดสิน ใช้ความเชื่อของคนแต่ละคนมาตัดสินอีกรอบหนึ่ง แล้วเอากันเข้าไปนะ เห็นไหมคำตัดสินพระแท้มันไม่ถ้ามันไม่ได้วางอยู่บนข้อเท็จจริงมันไม่ได้อยู่บนหลักฐานความจริงมันอยู่บนความเชื่อของคนแต่ละคนของ10 คนสมมุติเนี่ยความเห็นมันก็ต้องต่างความเชื่อมันก็ต้องต่าง ต่อให้ยึดหลักเหมือนกันน่ะยึด บรรทัดฐานเหมือนกันเนื้อพิมพ์ความเก่าคำตอบมันก็ไม่เหมือนกันนะเพราะมันไม่ใช่ข้อชี้ชัดฟันธงเพื่อจะวัดค่า หรือว่ายืนยันจากองค์พระเลยได้เลยโดยตรง ว่าพระองค์นั้นแท้เพราะองค์พระ อันนี้กลายเป็นแท้เพราะเราผู้คนที่ไปเป็นนั่งเป็นกรรมการ แล้วก็จะมาบอกว่าถูกต้อง แล้วไปพูดเรื่องมาตรฐานตลกแล้ว มาตรฐานสากลสากลรับรองสากลรองรับสากลยอมรับสากลเขาเล่นหาเช่าหากันอย่างนี้ เป็นพระแท้ แท้ยังไง ดูเนื้อดูพิมพ์ดูความเก่า มันแล้วมันจะถูกต้องไหมอ่ะ มันเรียนรู้ไม่ได้นะมันเป็นความเชื่อว่าแท้ ความจริงมันแท้มันก็ต้องตรวจสอบได้ที่องค์พระดิแท้ยังไงอ่ะ ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยมันก็ คำตอบมันวางอยู่บนความเชื่อของคนของกลุ่มคนไม่ว่าจะกลุ่มไหนกลุ่มใดก็แล้วแต่ คำตอบมันไม่ชัวร์ เพราะมันอยู่บนความเชื่อมันเรียนรู้ไม่ได้นะทุกวันนี้มันก็เรียนรู้ได้ที่ไหนเอามาชี้เนื้อชี้พิมพ์ชี้ความเก่าเล่านิทานนิยาย มันจะไปได้ข้อสรุปกันตรงไหนนั่งฟังกันทั้งวันทั้งคืน เป็นปีก็ไม่รู้เรื่อง เราก็ต้องพึ่งพวกเขาอยู่อย่างเดียว เขาสอนไว้อย่างนั้นนะพระจริงพระปลอมก็ไม่รู้นะเราก็ดูไม่เป็นถ้าเราดูไม่เป็นนะเขาก็เอาพระปลอมมาสอนก็ได้เพราะเราแยกไม่เป็นไงถูกว่า เราก็ตรวจสอบไม่ได้ใช่ไหมไม่รู้จะเอาเครื่องมืออะไรไปตรวจสอบ เอาความเชื่อของเราว่ามันไม่ใช่ มันก็ไม่ถูกต้อง ใช่ไหมเพราะเขาก็เชื่อว่าของเขาแท้แต่เราเชื่อว่าของเขาไม่แท้แล้วมันจะไปเจอกันตรงไหนอ่ะ เพราะมันเป็นความเชื่อของเราเองเป็นความเชื่อของเขาเองมันไม่ได้เป็นเพราะว่าพระแท้เพราะพระ ถ้าพระแท้เพราะพระก็ต้องพิสูจน์พระได้ ดังนั้นเนี่ยที่เราทะเลาะกันเนี่ยนะที่เราเห็นต่างกันเนี่ยเพราะว่าเราความรู้ มันไม่ถูกต้อง บนความเชื่อแต่ถ้าเรารู้เหมือนกันมันก็จะเข้าใจพระได้แล้วเราก็จะ หาข้ออันเป็นยุติ ได้ ถ้าเราก็ไม่รู้ว่าเขารู้อะไรเขารู้จริงหรือไม่จริง ส่งพระไปประกวดส่งพระไปประกวดต่อให้ได้คำรับรองว่าแท้มามันแท้แท้จริงหรือเปล่า หรือมันแท้เพราะเป็นพระแบบพวกเขา มันมีกลุ่มเล่นพระปลอมกวนแก๊งเล่นพระปลอมก็มีนะ แล้วเราไม่รู้เราก็โอ้ยสุดยอดเลยกลุ่มนี้เล่นพระปลอมแท้ๆก็มี <laughs> ต้องระวัง ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะกลุ่มไหนก็แล้วแต่การที่จะอ้างมาออกมาอ้างว่าถูกต้อง ทุกคนก็ชอบทำ อ้างได้ไง <laughs> อ้างได้ บนความรู้หรือความเชื่อหรือบนความจริง ไม่มีนะความจริงมันไม่มีความรู้ก็ไม่มีอีก ไม่รู้ว่าพระแท้แท้เพราะอะไรไงคือความไม่รู้ตรงนี้ อธิบายไม่ได้ หาข้ออันเป็นยุติไม่ได้ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันแท้ นะแล้วเราจะรู้ได้ไงคำตัดสินมันถูกต้อง ก็มีแต่ข้ออ้างว่าเอ้ยถูกต้องสมาคมผมหน่วยผมชมรมผม กลุ่มผมตัวผมเล่นพระแท้ ถูกต้อง ตัดสินได้อย่างยุติธรรม ตรงไหนความเชื่อมีความยุติธรรม ความชอบมันเอาอะไรมาวัดค่าเพื่อยุติธรรมได้ แต่ละคนเชื่อมันจะยุติธรรมไหม <laughs> ไม่เกี่ยวนะ ความยุติธรรมเนี่ยนะมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันต้องสามารถเรียนรู้แล้วก็ นำพิสูจน์ความถูกต้องได้ ให้ทุกคนเกิดการยอมรับได้ไม่ใช่ยอมรับกันเฉพาะ10 คน10 คนต้องยอมรับให้ได้ต้องเห็น พระแท้ต้องพระแท้พันตา แค่2 คนยังไม่เหมือนกันเลยนะ ไปหาในกอกับในขอเซียนใหญ่ทั้งคู่ยังให้คำอธิบายไม่เหมือนกันเลยเราจะบอกโอ้ยอันนี้พระแท้พันตา มันก็อ้างกันไปนะ ทำเป็นแบบโหรู้ โคตรรู้เลยจริงไม่รู้5รู้10อะไรเลยนะ เราหลงไปให้เครดิตพวกเขาเองนะ คนที่เราก็คิดว่าเชื่อว่า เขารู้เขาเป็นผู้รู้รู้อะไร ข้อเท็จจริงไม่มีเลยความรู้มันก็ไม่มีเลยมีแต่นิทานนิยายนะ ดูเนื้อดูพิมพ์ดูความเก่าเนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้ ใครรู้ มันก็มีคนที่กำหนดความรู้แบบนี้ <coughs> ตัดสินได้ แล้วเราตรวจสอบได้ไหมเนื้อมันถูกยังไงพิมพ์มันถูกยังไง ความเก่ามันได้ยังไง เราตรวจสอบไม่ได้นะ ก็กลายเป็นเรื่องงมงายเราก็ต้องเคารพเกาะตูดตามดมตูดไปตลอด หาความจริงไม่ได้ต้องเชื่ออย่างเดียวทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนี้ไง มันไม่มีใครที่ออกมาให้ความรู้ให้เราเข้าใจเรียนรู้ได้เข้าใจง่าย หาวิธีนำพิสูจน์ได้อะไรเป็นจุดที่เราจะไปหาต้นเหตุเพื่อเราจะหาคำตอบได้ ทุกคนก็อวดรู้มึงรู้ไหมกูเล่นพระมากี่สิบปีกูเป็นกรรมการตัดสินมากี่งานกี่ร้อยงานมันไม่เกี่ยวหรอกมันเกี่ยวกับความรู้ รู้มาถูกต้องหรือเปล่าล่ะ ใช่ไหมเป็นกรรมการอย่างที่เขาบอกมันก็จูงกันเข้าไป ก็เป็นกรรมการได้ หนังซื้อพระกับเซียนใหญ่ก็เป็นกรรมการใหญ่ขึ้นไปได้ ความรู้อ่ะ อ้าวก็รู้เหมือนอาจารย์ไงอาจารย์เขานั่นมาก็ อาจารย์รู้อะไร <laughs> ก็ย้อนกลับไปเรื่อยๆ เราก็จะเห็นความจริงว่าอ้าวเฮ้ยถ้ามันผิดก็ผิด ทั้งหมด เพราะมันเชื่อกันมา มันไม่ได้เรียนรู้มาถูกต้องเหมือนกันมา มันไม่ได้เรียนรู้จากข้อเท็จจริงกันมา มันไม่ได้เคารพความจริงกันมา มาใส่ความชอบกันมามาใส่ความเชื่อกันมา แล้วภาพจะแท้จากไหนไงก็ความชอบความเชื่อ แล้วจะตรวจสอบไงตรวจสอบไม่ได้แล้วจะเรียนรู้ไงเรียนรู้ก็ไม่ได้ก็ต้องไปหาเขาไง แล้วจะองค์ครูมันจะแท้ไงก็ไม่รู้ ตลกดีนะวงการนี้ตลกนะผมจะบอกให้ ถ้ามองเห็นผมพูดเนี่ยผมพูดจริงๆไม่รู้ก็คือไม่รู้ นะ ครูครับอยากทราบพระรอดเล็กกลางใหญ่นี่ขนาดเท่ากันไม่เท่า ลักษณะไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันมันจะมีเล็กกลางใหญ่ก็จะมีต้อมีชะลูด นี่ก็เป็นอยู่ที่กระบวนการผลิตแต่แม่พิมพ์พระรอดเล็กเขาก็จะมีของเขา แม่พิมพ์กลางกับแม่พิมพ์ใหญ่แม่พิมพ์กลางเขาก็จะเป็นของเขาแม่พิมพ์ใหญ่ก็จะเป็นของเขาส่วนจะชะลูดเนี่ย มันจะเป็นแม่พิมพ์ใหญ่มันจะชะลูดขึ้นไปได้ที่ผมเห็นนะ ส่วนพิมพ์ต้อนี่ก็จะเป็นพิมพ์ แบบมันต้อลงมาจากพิมพ์ใหญ่ก็มาเป็นพิมพ์กลางได้เป็นต้อ เหล่านี้เป็นต้นกระบวนการผลิตมันเพี้ยนได้ ดังนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าถ้าเราไปจำพิมพ์อย่างเดียว มันก็คงไม่ถูกนะดูหูพระรอดก็รู้บางทีก็ไม่เหมือนกันนะ ลักษณะหูเขายังไม่เหมือนกันเส้นน้ำตก1 2 3บางทีก็มีบางทีก็ไม่มี พิมพ์ทรงกับเนื้อบางทีมันบอกได้อยู่หรอกว่าไอ้นี่แต่ว่ามันไม่ใช่ข้อสรุป นะฟังผมดีๆนะ มันบอกได้ แต่มันไม่ใช่ข้อสรุปชี้ชัดฟันธงจากเนื้อพิมพ์ความเก่าได้ มันอยู่ที่ขบวนการผลิตต่างหาก ที่ทำให้เกิดแบบนั้นนะถ้าเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดแต่หลายท่านก็เข้าใจนะเอาพระมาให้ดูตอนหลังผมยังตกใจเลย นะอย่างท่านสลายุทธเอามาให้ผมดูก็ เก่งนะแค่ฟังอาจารย์สมชายพูดอย่างเดียว สามารถไปค้นมาได้ ก็ใช้ได้ ถือว่ามาถูกทางนะ อย่างน้อยท่านพวกท่านก็มาถูกทางว่าพระต้องเป็นแบบนี้มีลักษณะอย่างนี้ท่าน คุณส่งจันตุ้ยก็เอามาให้ดูได้ ก็เก่งนะถือว่า อย่างน้อยก็มาถูกทางไงว่าพระต้องเป็นอย่างนี้ ก็ยินดีนะผมว่าในอนาคตอ่ะเราจะเรียนรู้กันได้และเราจะเถียงกันไม่ได้ เพราะมันนำพิสูจน์ได้ไงอย่างน้อยเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยผมก็บอกลักษณะทั่วไป พระแท้จะต้องมีลักษณะยังไงไม่มีขอบของกระจกไม่มีตรงนู้นตรงนี้ไม่มีปีกย้อยปีกย้วยไม่มี เพื่อนๆก็ไปจับมาได้ ก็ยินดีนะ นี่แหละก็คือเรื่องของความรู้แหละเพราะผมไม่ได้ไปจับให้เพื่อนถูกไหมเพื่อนก็ไม่ได้มาจับกับผม นะแต่เพื่อนๆที่นั่งฟังเพื่อนๆไปจับมาเองแล้วเอามาให้ดูว่าลักษณะแบบนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ที่ผมฟังอาจารย์พูดทำการบ้านเนี่ยก็ ถูกทางนะ นั่นแหละ อันนี้แหละคือสิ่งที่ผมอยากจะให้มันเป็น นะ คือไม่ได้ใจแคบหรือว่าไม่บอกไม่อะไร คือเลเวลมันมีหลายระดับ ความรู้อะ ทีนี้พอเรารู้ว่าพระอย่างนี้นะมันโอกาสแท้มันเยอะเวลาเราไปประกวดเนี่ย เราก็ยังมั่นใจว่าเราเสียเงินซื้อไปประกวดมันก็มีโอกาสแท้มีโอกาสลุ้น ไม่ใช่อะไรไม่รู้อะไรเลย เราก็ไม่รู้อะไรเลยเราก็ไปส่งประกวดไอ้คนรับพระก็อาจจะไม่รู้อะไรเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยผิดเนื้อผิดพิมพ์ผิดความเก่าโยนออกมาโยนเราก็ลุ้นโอ้โหพระนี่ฝาแฝดกับเซียนใหญ่เลย ผิดเนื้อผิดพิมพ์ผิดความเก่าไม่จะไปสนุกอะไร ถูกไหมเสียเงินเปล่าเสียเงินฟรีกลายเป็นเขาเรียกว่า คล้ายๆกับเราก็ไปเป็นฐานให้พวกเขาอ่ะ คนมานั่งรอมานั่งเอาเงินไปให้เอาอะไรไปให้ เพื่อจะให้รับประกันให้เพื่อจะให้เขาซื้อพระเรา เขาเล่นพระยังไง เห็นไหมเขาเล่นพระตามความชอบตามความเชื่อของเขาพระเราต่อให้เหมือนเขาฝาแฝดก็ยังไม่เอาเลยเขาไม่ชอบไม่ชอบอย่างเดียวก็จบหรือไม่เชื่อว่ามันใช่จบ <laughs> ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละ เพราะเราก็ไม่มีความรู้พอเขาปฏิเสธมา ไปนั่งรอทั้งวันไม่ได้อะไรเสียเวลากลับบ้านมือเปล่าวันรุ่งขึ้นหาองค์ใหม่เอาองค์อะไรไปใหม่ไปประกวดไปอะไรมันต้องวนเวียนอยู่อย่างนี้ ผมถึงบอกว่าการที่มันจะตัดสินพระแท้ได้เนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ความชอบไม่ได้อยู่ที่ความเชื่อมันต้องอยู่ที่ความรู้ ความรู้ที่ถูกต้องของ พระเอง เราต้องมีความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับพระนั้นๆนะ ไม่ใช่ว่าผมชอบผมชอบหรือผมไม่ชอบ อันนั้นไม่เกี่ยวกัน คนละเรื่องถ้าเราไปเล่นกับคนที่เขาจะชอบแล้วเช่าเนี่ย มันก็คงเป็นเรื่องตลกแล้วนะเขาไม่ชอบสักองค์เราก็เขาก็ไม่เช่าเราสักองค์ แต่ก็เอามาอธิบายให้เราเข้าใจนะให้เราเห็น พื้นฐานของความรู้ดูเนื้อดูพิมพ์ดูความเก่าไอ้นั่นบางทีพระมันปลอมชัดๆนะมันก็ยังอธิบายให้แท้พอเราพระแบบนั้นไปให้มันดูมันก็ไม่เอา มีองค์เดียว ถูกไหม ก็ดีใจนะเพื่อนๆยังพอแยกออกพระมีปีกมีอะไรเงี้ย พอแชร์ไปก็เริ่มรู้เริ่มมองออก นี่แหละคือเบื้องต้น อย่างน้อยเราดูให้ออกในเบื้องต้นก็ยังดี ดีกว่าไม่รู้อะไรเลย แล้วพอเราเห็นพระที่เซียนมาอธิบาย นะ ชื่อชั้นเซียน เฮ้ยนี่มันพระปลอมนี่หว่า เต็มสนามเลยเราก็มองออกแล้วเข้าใจแล้วผมพูดอะไร พระแบบนี้มันพระปลอมนี่หว่าถึงผมจะไม่ได้พูดอะไรแต่ได้มาฟัง ก็ทำให้เราเข้าใจได้ว่าเฮ้ยพระอย่างนั้นมันปลอมจริงปลอมจริงเต็มสนาม แต่ของเขามาตีแท้มาสอนเราหน้าจอ ว่ามันแท้แท้ละเอียดเลยอธิบายได้ละเอียดเลยนะ เขารู้หมดอะวัดอะไรยังไงมวลสารยังไงคราบโอ้ยอธิบายถูก มันแท้ปะล่ะ <laughs> มันไม่แท้ คนไม่รู้ก็ไปนั่งหลงนั่งฟังน้ำลายไหลจะเอาความรู้จากเขานะที่ไหนได้ไปเรียนรู้ภาพปลอม นะกดไลค์กดถูกใจกดคอมเมนต์เต็มไปหมด เราก็เท่ากับว่าเราเหมือนกับว่าเรา ไปอวยเขาไง เขาก็โอ้พูดไปพูดไปไอคนที่จะเช่าพระเขาโอ้ยมันคนดูเยอะเว้ย มันพระมันแท้แน่กระโดดเข้าไปจับหงายท้อง